ข้อ 2 อย่าหลงกัน
ต่อไปนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ พ่อใหญ่สูงบุญคำตานะครับคนทางอำเภอน่าจรวยอุบลนะครับลูกสิกลับบ้านแล้วนะครับลูกสิกลับบ้านแล้วนะครับไปที่รถด่วน อีพ่อเข้าไปเดี๋ยวนี้รถสิออกก่อนนะครับ คุณพ่อใหญ่โสมบุญคำตานะครับพ่อใหญ่โสมนะครับ
แสดงว่าสิได้เหมารถเมียบ้านตัวนี้ ท่านสอทอเพิ่นว่าบ่มีผู้สาวหลงไปว่าซั่น รับอยู่บ่เอาผมสิได้ประกาศให้เด้อบาด
นายช่างผู้รับผิดชอบเวทีท่านบอกว่าเวทีนี้นะครับเต็มที่ 25 คน เกินนั้นอาจจะอันตรายเหมือนกับเราขึ้นเรือไป ออกทะเล
ให้เพิ่นรับผิดชอบตัวเพิ่นเองก็พอ มันได้มาฮอดนี่แล้ว เอาความพร้อมนะครับความพร้อมฐานที่5
นัมเบอร์
558
เป็นบั้งไฟ 50,000 ครับอาจารย์
บั้งไฟ 50,000 นะครับ
หมายเลข58นะครับ
ฐานที่2
ของนางสาวสุพิญโยแก้วบุญธรรม ฐาน5นะครับ ความพร้อมที่ฐานจุดที่5นะครับ
ห่วยว่ามันบรรจุคนได้25บัดคน40 50เลยได้ไง
มันจะไก่พ่อลอยนะ บ้านเฮาเด้อไผอยู่ไกลๆให้เกียรติผู้บ้านไกลเด้อให้เพิ่นได้นั่งนำเด้อเปลี่ยนกันเบิ่ง เปลี่ยนกันเบิ่งเปลี่ยนกันนั่งเด้อ
ลูกคุณครูวิรชัยออโต้นี่ไปใส่บัตรน้องยังมาอยู่สวงนั่นสวงลงได้ไหม น้องยังอีกบัตร
เอ้าบักลาซื้อยังบ่ลูก
โอ้ย บอกเราแน่บอกเราแน่
พี่เลี้ยงคนสุดท้ายก้าวลงจากฐานนะครับ ที่ฐานจุดที่5นะครับฐานจุดที่5เป็นบั้งไฟ 50,000นะครับเป็นบั้งไฟ 50,000 ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟ 50,000 ที่ฐานจุดที่5หมายเลข558ของคุณสุพิญโยแก้วบุญธรรมคุณชาติเชิญรำจุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทพร้อม3 2 1 ไป
รอข้อมูลการต่อไปครับ เบอร์อะไรครับ ขั้นโฮมแม่ขั้นโฮมขอในเรื่องขั้นโฮมจากนี้ไปไล่นะครับเด้อแม่บ่เห็น ฐานที่ 2 นัมเบอร์ 24 ครับ
ฐานความพร้อมฐานที่2นะครับ
ฐานที่สองเบอร์24เป็นบั้งไฟของคุณ ธมนวันนามโน คุณธมนวันนามโนถ้าผิดขออภัยนะครับฐานที่สอง หมายเลข24เบิกฟ้านครใจเป็นผู้สร้างสรรค์ พร้อม3 2 1ไป
ข้อมูลฐานที่1เลยครับ
ฐานที่หนึ่งเบอร์อะไรครับผม
ฐานที่หนึ่ง number 72
เบอร์72เป็นบั้งไฟของ คุณชลัชพงศ์ บุญยรัตน์ ผู้จัดการหน่วยเรือ W72 เป็นบั้งไฟของค่ายเทพลีลาเป็นผู้สร้างสรรค์พร้อม3 2 1ไป ไปไซก็ได้จะมาใกล้กองอำนวยการ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ มีคนหลงเด้อคนหลง คำมิตรคำมิตรเราซื้อว่าคำมิตร ผู้ว่าน้ำกันน่ะซื้อว่าวัดก็ว่าดา พ่อใหญ่คำมิตรนั่น